ครับสวัสดีครับเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเรามาคุยในเรื่องของ ปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกันนะครับ ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเกิดจากการพัฒนาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้ระดมใช้ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยนะครับโดยเฉพาะทรัพยากรดินป่าไม้แหล่งน้ำ ทรัพยากรชายฝั่ง ทรัพยากรทางธรณีนะครับในอัตราที่สูงมากครับ และเป็นไปอย่างไม่มีประสิทธิภาพ จนทำให้ทรัพยากรเหล่านี้ครับ เกิดการร่อยหรอครับและเสื่อมโทรม ลงอย่างรวดเร็วครับ รวมถึงส่งผลต่อการดำรงชีวิตของประชาชนในชุมชนที่ต้องพึ่งพาทรัพยากรเหล่านี้เป็นหลักในการยังชีพด้วยนะครับ ครับเรามาดูทรัพยากรแรกกันนะครับทรัพยากรป่าไม้ครับ พื้นที่ป่าไม้มีสภาพเสื่อมโทรมนะครับ และมีแนวโน้ม ลดลงครับผมจากการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าครับ หรือการเผาป่าการบุกรุกพื้นที่ป่านะครับ หัวข้อต่อไปนะครับทรัพยากรดินครับ ทรัพยากรดินเป็นอีกทรัพยากรหนึ่งนะครับที่กำลังประสบปัญหาอย่างหนัก การใช้ดินไม่เหมาะสม และไม่คำนึงถึงผลกระทบสิ่งแวดล้อมได้แก่ การใช้ที่ดินเพื่อการเกษตร อย่างไม่ถูกหลักวิชาการ ขาดการบำรุงรักษาหน้าดิน การปล่อยให้ผิวดินปราศจากพืชคลุมดิน ทำให้เสียความชุ่มชื้นในดินนะครับ การเพาะปลูกที่ทำให้ดินเสีย อย่างเช่นการใช้ปุ๋ยเคมี หรือการใช้ยากำจัดศัตรูพืชเพื่อเร่งผลผลิตต่อไปนะครับทรัพยากรแหล่งน้ำ ทรัพยากรแหล่งน้ำ เป็นการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำ เพื่อกิจกรรมต่างๆยังมีความขัดแย้งกันอยู่ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของแต่ละกิจกรรมนะครับ ก่อให้เกิดความยุ่งยากต่อการจัดการทรัพยากรน้ำและการพัฒนาแหล่งน้ำความขัดแย้งดังกล่าวมีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้นจากปริมาณน้ำที่กักเก็บได้จำนวนจำกัด แต่ความต้องการใช้น้ำมีปริมาณเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ทั้งในด้านเกษตรกรรม ด้านอุตสาหกรรมและการอุปโภคบริโภค เป็นผลทำให้น้ำไม่เพียงพอกับความต้องการ นอกจากนี้นะครับ ความสามารถในการกักเก็บน้ำของดินตามธรรมชาติเนี่ยมีประสิทธิภาพลดลงด้วย และปริมาณน้ำบางส่วนสูญเสียไป แหล่งน้ำที่สอดคล้องกับความต้องการใช้น้ำ และศักยภาพของแหล่งน้ำ การบริหารจัดการยังไม่มีระบบที่ชัดเจนต่อเนื่องนะครับ ต่อมานะครับ ทรัพยากรแร่ครับ ประเทศไทยนำแร่มาใช้ประโยชน์นะครับ2กลุ่มด้วยกันนะครับ ได้แก่แร่ประกอบหินและแร่เศรษฐกิจ ปัจจุบันมีการนำแร่มาใช้ในการพัฒนาประเทศ และตอบสนองความต้องการในด้านต่างๆ เพิ่มมากขึ้นครับ ส่งผลทำให้แหล่งแร่ที่มีอยู่เนี่ยปริมาณลดน้อยลง ต่อมานะครับ ทรัพยากรสัตว์ป่า สัตว์ป่าเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นและทดแทนได้นะครับ ที่มนุษย์พึ่งพาอาศัยตั้งแต่อดีต เป็นทั้งอาหาร ใช้หนังเป็นเครื่องนุ่งห่ม แต่ปัจจุบันนะครับ สัตว์ป่ามีจำนวนลดน้อยลง หรือบางชนิดก็สูญพันธุ์ไป ขาดอาหารและที่อยู่อาศัย เนื่องจากถูกมนุษย์นะครับ จับมาเป็นอาหารผิดวิธีครับ ปะการังก็เป็นทรัพยากรธรรมชาติอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของประเทศก็ว่าได้นะครับ ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะครับ ที่เป็นการสร้างรายได้ให้กับประเทศนะครับ อันมหาศาลในแต่ละปีนะครับ แต่ปัจจุบัน ปะการังมีความเสื่อมโทรมลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็เป็นที่น่าเสียดายมากนะครับ โดยเกิดจากฝีมือมนุษย์ครับ ได้แก่การระเบิดปลาก็ดีนะครับ หรือตะกอนจากน้ำที่ การทำเหมืองแร่ หรือว่าเกิดจากน้ำท่วมต่างๆนะครับทำให้ปะการังเหล่านี้นะครับเสียหายนะครับ หรือบางครั้ง ชาวเรือนะครับก็ทิ้งสมอ นะครับ ไปทำให้ปะการังเนี่ยแตกหัก อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศหรือ climate change นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศหรือ climate change เนี่ยคือการที่อุณหภูมิของโลกค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อยนะครับ อันเนื่องมาจาก 2 ปัจจัยสำคัญเลยครับ ได้แก่ ปัจจัยทางธรรมชาติ และปัจจัยจากการเปลี่ยนแปลงปริมาณ และความเข้มข้นของก๊าซเรือนกระจกในบรรยากาศครับ ครับ เรามาดูปัจจัยแรกกันนะครับ ปัจจัยทางธรรมชาติครับ ที่มีผลทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้นครับ คือปัจจัยหลักๆเลย ปัจจัยจากดาราศาสตร์ครับ อย่างเช่น ดวงอาทิตย์มีจุดดับมากขึ้นครับ เนื่องด้วยดวงอาทิตย์เนี่ย พอมีจุดดับมากขึ้น จะแผ่รังสีเพิ่มขึ้นมายังโลก ส่งผลให้อุณหภูมิสูงขึ้นตามนะครับ จะทำให้พลังงานที่โลกได้รับจากดวงอาทิตย์ในแต่ละฤดูกาลนะครับ ในแต่ละละติจูดก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยครับ ปัจจัยต่อมานะครับ เป็นปัจจัยที่เกิดจากการเพิ่มก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศนะครับ จะมีผลทำให้อุณหภูมิของโลกเนี่ยสูงขึ้นด้วยนะครับ โดยจากการที่นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาฟองอากาศในแกนน้ำแข็ง เพื่อศึกษาสภาพอากาศในอดีตเลยนะครับ เมื่อ 400,000 ปีที่ผ่านมาทำให้พบความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิและปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศกล่าวคือ เมื่อมีปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศเพิ่มขึ้น อุณหภูมิของโลกก็จะเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยครับ ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ อุณหภูมิที่สูงขึ้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในแบบต่างๆนะครับ เช่น รูปแบบของลม จำนวนและชนิดของไอน้ำในอากาศ เช่น ฝน ลม หิมะ น้ำแข็งนะครับ รวมทั้งความถี่ของอากาศที่รุนแรงขึ้น ซึ่งมีแนวโน้มจะเกิดความรุนแรงมากขึ้นด้วยนะครับ ในอนาคตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศดังกล่าว จะทำให้เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม สังคม และเศรษฐกิจตามมาด้วยนะครับ ตัวอย่างผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นมีดังนี้นะครับ อย่างเช่น ปริมาณน้ำจืดที่ลดลง ผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ ความอุดมสมบูรณ์ของดินลดลง ระดับน้ำทะเลจะเพิ่มมากขึ้น ภัยธรรมชาติที่รุนแรงที่เกิดขึ้น เช่น ความแห้งแล้ง ไฟป่า อุทกภัย แผ่นดินถล่ม พายุ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ จะส่งผลกระทบต่อสังคมและเศรษฐกิจโดยรวมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ